หลังจากที่ผมได้เห็นตัวอย่าง killer ใหม่ของเกม สามร้อย บัคสามล้าน Dead by Daylight มันก็ทำให้ผมมีไฟอยากทำข้อมูลของตัวละครตัวนั้นขึ้นมาครับ ไม่ได้มีไฟจะกลับไปเล่น อันนั้นมันเกมหมา แต่มันติดตรงที่ผมเคยทำไปแล้ว นานมากจนจำไม่ได้ ผมก็เลยถือโอกาสเอามันมารีเมคมาอีกรอบเลย เหมือนกับหลายคลิปที่ผ่านมาครับ โดยเจ้าตัวละครตัวนั้น มันก็คือสุดยอดเอเลี่ยนโคตร iconic แห่งวงการไซไฟ หรือจะบอกว่าทั้งวงการภาพยนตร์ก็คงไม่เกินไปนัก กับเจ้า Xenomorph โคตรเอเลี่ยน มหาปลัย สุดยอดสยองโลก ช่างมันเถอะ เมื่อราวหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ นับตอนที่ผมกำลังเขียนสคริปต์นี้อยู่ ทาง Behavior Developer ของเกม Asymmetrical ชื่อดัง Dead by Daylight ได้มีการอัปโหลด teaser ของฆาตกรตัวใหม่ให้ได้รับชมครับ เป็นคลิปสั้นๆไม่ถึงนาที แต่เนื้อหาภายในนั้น มันก็กลับทำให้ผู้เล่นว้าวกันแบบเป็นบ้าเป็นหลัง กับการมาถึงสักทีของ Xenomorph สำหรับใครที่ไม่ทราบหรือไม่เคยเล่น Dead by Daylight หรือ ดี บี ดี จะแบ่งผู้เล่นออกไปสองฝั่งด้วยกันครับ ผู้รอดชีวิต สี่ คนแล้วก็ฆาตกร หนึ่ง คน มีเป้าหมายการเล่นที่ง่ายชัดเจนมากๆ ผู้รอดชีวิตก็หาทางรอดไปให้ได้ ส่วน killer ก็ต้องจัดการกับผู้รอดชีวิตให้ได้เยอะมากที่สุด ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน Dead by Daylight ก็มีตัวละครใหม่มากมายเพิ่มเข้ามาครับ ทั้งแบบ original ที่ทาง Behavior คิดขึ้นมาเอง หรือไม่ก็แบบตัวละครลิขสิทธิ์ที่ทางผู้พัฒนาจะไปซื้อหรือไปเช่ามาจากแฟรนไชส์ต่างๆ ภาพยนตร์ก็อย่างพวก Michael Myers Leatherface Ghostface Freddy Krueger Pinhead มักจะเป็นพวกฆาตกรในหนัง slasher ส่วนใหญ่ หรือไม่ก็อย่างเกมที่ผ่านมาเลยก็คือแฟรนไชส์ Resident Evil ครับ ที่มีฆาตกรกับผู้รอดชีวิตมากมายเพิ่มเข้ามา มันเลยทำให้มันมักจะมีการคาดการณ์อยู่เสมอ ว่าทาง Behavior เนี่ยจะนำตัวละครอะไรเพิ่มเข้ามาอีก เป็นลิขสิทธิ์หรือ Original ซึ่งชื่อ Xenomorph มันเป็นอีกหนึ่งชื่อครับที่ปรากฏขึ้นมาบ่อยมากๆ เรียกว่าตีคู่ Springtrap เลย แต่มันก็ไม่มาสักที จนเมื่อ หก วันที่แล้ว ความฝันของเมนฆาตกรหลายคนก็เป็นจริง โดยคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเอเลี่ยนหลากหลายภาคนะครับ ส่วนใหญ่มีให้ดูใน Disney Plus แล้วก็ขอฝาก Ophtus แว่นกรองแสงคนดีคนเดิมไว้ด้วย ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพราะพี่แกไปทุกที่ เอาแค่ถ้าคุณกำลังอยากได้แว่นกรองแสงดีๆ ทนๆกะใช้ยาวๆ Ophtus ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ โดยเฉพาะรุ่น Exalted Stainless Steel ที่ทั้งหรูแล้วก็ทั้งทน ใครที่สนใจก็เชิญที่ Fanpage Facebook ของทาง Ophtus ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด Codex เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย เมื่อเราพูดถึงสุดยอดตัวละครที่ iconic มากๆในวงการภาพยนตร์ โดยเฉพาะประเภทไซไฟ ชื่อ Xenomorph มันก็มักจะปรากฏออกมาให้เราเห็นอยู่บ่อยครั้งครับ เอเลี่ยนรูปร่างใหญ่โตยากจะเกินบรรยาย แต่ก็มีเอกลักษณ์อย่างประหลาด มาพร้อมกับสัญชาตญาณการสังหารแบบสุดขั้ว ที่ทุกองค์ประกอบบนร่างกายของมันเนี่ยสามารถใช้สังหารเหยื่อได้แบบง่ายดาย มีเอกลักษณ์แบบสุดๆ ตั้งแต่คอนเซปต์การดีไซน์ ไปจนถึงความสามารถของมันเอง Xenomorph ปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะของเอเลี่ยนปริศนาในภาพยนตร์เอเลี่ยนของลิลลี่สกอตในตอนนั้นเหล่าลูกเรือได้รับข้อความปริศนามาจากดวงดาวดวงหนึ่ง ซึ่งโดยโปรโตคอลของบริษัทมันเลยทำให้พวกเขาไม่สามารถละเลยสัญญานี้ได้ กลุ่มลูกเรือ เจ็ด คน จึงได้มุ่งหน้าไปที่ดาวดวงนั้น และเผอิญประสบปัญหาการลงจอดเข้าทำให้ลูกเรือถูกแบ่งออกไปสองกลุ่มครับ คนที่ซ่อมยาน แล้วก็คนที่ไปสำรวจหาต้นตอของสัญญาณนั้น โดยไม่นานนักเหล่าลูกเรือก็ได้ทราบว่าหนึ่งในกลุ่มที่ออกไปสำรวจ ได้โดนเอเลี่ยนปริศนาโจมตีทำให้ต้องรีบกลับมารักษาที่ยานโดยด่วน ก่อนจะพบว่าร่างกายของเขาเริ่มแปลกไปทีละน้อย ภาพยนตร์เอเลี่ยนนั้นมันประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายครับทั้งในแง่ของคำวิจารณ์แล้วก็รายได้ มันเลยทำให้มันมีการเขียนภาคต่อมามากมายเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ Aliens ที่เป็นภาค สอง Alien ทรี Alien Resurrection ที่ยิ่งออกมาเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเละมากขึ้นเท่านั้น อารมณ์แบบเดียวกับ Predator ครับ คนไม่ใช่คน ซึ่งเมื่อพูดถึง Predator แล้ว ในตอนที่ Alien มันโด่งดังมากๆ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็มี Predator ตีคู่ขึ้นมาเหมือนกันครับ จนเรื่องมันได้เกิดขึ้นใน Predator ภาค สอง ที่มันมี Easter egg เป็นกะโหลกของเจ้า Xenomorph แฟนๆเนี่ยก็เลยอยากเห็นเอเลี่ยนทั้งสองฉะกันซะหน่อย ซึ่ง Fox ก็พยายามหาทางทำอยู่นานเหมือนกันครับ จนมันได้เกิดเป็น เอ วี พี Alien versus Predator ในปี สองพันสี่ ขึ้นมา แล้วก็ Alien versus Predator Requiem Alien versus Predator Annihilation ที่ปัจจุบันได้โดน cancel ไปแล้ว โดยเมื่อเห็นว่ายิ่งทำออกมายิ่งเละ ต่างฝ่ายก็อยากจะทำเรื่องของตัวเองใหม่ทั้งหมดครับ ทั้งในฝั่งของ Predator แล้วก็ Alien Ridley Scott เขาได้กลับมาคุมบังเหียนในการสร้างหนัง Alien ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ และสร้างเป็น prequel ที่เปิดเผยความลับต้นกำเนิดของทั้งมนุษย์และเจ้าเอเลี่ยนสุดโหดภายในหนังเรื่อง Prometheus ก่อนจะสร้างเป็นภาคต่อ Alien Covenant ขึ้นมา แต่บอกไว้ก่อน ตอนแรกเราคิดว่าหลังจากที่ Alien ได้ Ridley Scott กลับมาคุม มันน่าจะดีขึ้นครับ แต่ผลปรากฏมันก็งั้นๆ ไม่เหมือนกับ Predator ครับที่ย่ำแย่มากๆ จนค่อยกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเรื่อง Prey ลองไปดูกันได้นะครับ ผมเคยทำไว้แล้ว โดยไปเสร็จแล้ว พวกภาพยนตร์ที่มีเจ้า Xenomorph ปรากฏตัวออกมานั้น มันจะมีทั้งหมด แปด เรื่องด้วยกันครับ ถ้าเรียงเป็นไทม์ไลน์เลยก็จะได้ Alien versus Predator ต่อด้วย Requiem ที่เป็นภาค สอง จากนั้นก็skip เวลาบนโลกไปเกือบร้อยปีครับ เป็น Prometheus ที่ดำเนินอยู่ในช่วงปีคศ สองพันแปดสิบ ต่อด้วย Alien Covenant ที่อยู่ในปี สองพันหนึ่งร้อย จากนั้นก็จะเป็น Alien ภาค หนึ่ง ถึง Resurrection โดยภายในภาค สี่ Resurrection นั้น มันจะดำเนินอยู่ในช่วงปีคศ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ มีใครอยากให้ผมลองทำหากับเอเลี่ยนไหมครับ ผมว่าน่าจะมัน โดยถึงแม้ว่า Xenomorph นั้นมันจะโด่งดังมากๆนะครับ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ทางผู้สร้างไม่ได้ตั้งใจให้เจ้าเอเลี่ยนเนี่ยมันมีชื่อว่า Xenomorph ความจริงแล้วเจ้าเอเลี่ยนที่ปรากฏภายในเรื่องมันไม่มีชื่อด้วยซ้ำ ชื่อ Xenomorph นี้มันมีไว้ใช้เรียกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบที่มาเท่านั้น โดยรากศัพท์ของมันมาจากภาษากรีกครับ Xeno ที่หมายถึงแปลกประหลาด อะไรอย่างอื่น แล้วก็ morph ที่หมายถึงรูปร่าง เพราะงั้นพอรวมกันแล้ว Xenomorph มันจึงหมายความว่ารูปร่างที่แปลกออกไป ลองไปสังเกตดูกันได้นะครับ ในภาคแรกมันไม่มีใครเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า Xenomorph เลย แต่ก็ด้วยความเข้าใจผิดครับมันเลยทำให้แฟนๆคิดไปว่า Xenomorph คือชื่อของเจ้าเอเลี่ยนสุดสยองนี้ทำให้ต่อๆมามันเลยไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตามน้ำไป โดยเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของเจ้า Xenomorph มันก็คือรูปร่างของมันเอง ที่มันมีลักษณะเหมือนกับท่อต่างๆเต็มไปหมด ทั้งสวยงามซับซ้อนและน่าหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เสมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งจักรกล biomechanic และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึง biomechanic แล้ว มันก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เอช อาร์ Giger ครับ ในตอนที่ Ridley Scott กำลังสร้างหนังเอเลี่ยนอยู่ ตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนการออกแบบนะครับ ลิลลี่เนี่ยเขาก็หา concept art ที่จะใช้ในการสร้างเจ้าเอเลี่ยนไม่เจอครับ ดูมาหลายคนแล้วแต่ก็ยังไม่พอใจ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน ตอนนั้น เอช อาร์ Giger เขาก็ได้ทำการออกหนังสือรวมผลงานเอาไว้พอดีครับ ชื่อ The Necronomicon อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Lovecraft นะครับ เขาแค่ชอบชื่อเฉยๆ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้น เอช อาร์ Giger เขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากแล้วครับ พนักงานคนหนึ่งที่เป็น film operator ก็เลยลองเอาหนังสือ Necronomicon ของ เอช อาร์ Giger เนี่ยให้ลิลลี่ดู ซึ่งจังหวะที่ลิลลี่ได้เห็นภาพของ Necronom ไอ วี หรือ Necronom โฟร์ ลิลลี่ก็ทราบได้ทันทีครับว่าการหาของเขามันจบลงแล้ว ลิลลี่สกอตได้เชิญ เอช อาร์ Giger มาร่วมออกแบบเจ้าเอเลี่ยนด้วยกันครับ ซึ่ง เอช อาร์ ก็ยินดี เดี๋ยวเขาได้เปลี่ยนรูปร่างจาก original เล็กน้อย เพราะในภาพ original เนี่ยมันค่อนข้างสามารถสื่อถึงเรื่องเพศได้อยู่ โดยนอกจากตัวเอเลี่ยนแล้วไกเกอร์ก็ได้มีการออกแบบทุกอย่างให้กับตัวเรื่องครับ ทั้งยานอวกาศ ทิวทัศน์ ชุดของเอเลี่ยน ทุกอย่างเลย โดยในตอนแรก เอช อาร์ Giger เขากะว่าจะอยู่ทำแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้นครับ แต่ก็ไปไปมาๆก็ต้อง delay ไปถึง ห้า เดือนด้วยกัน เพราะเจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจกับคุณภาพของชุดเอเลี่ยนที่เขาออกแบบครับ จากที่คนในกองจะทำชุดจากเปเปอร์มาเช่ ซึ่งด้วยการร่วมมือความพิถีพิถันและพรสวรรค์ของ เอช อาร์ Giger นี้ มันก็ได้ทำให้เอเลี่ยนได้รับออสการ์ในสาขาของ Visual Effect ยอดเยี่ยมครับ พร้อมกับสร้างภาพจำในฐานะของสุดยอดเอเลี่ยนที่คนดูเนี่ยไม่มีวันลืม ต้นกำเนิดของ Xenomorph นั้นมันมีหลากหลายแบบมากๆครับ จริงๆหลายแบบก็ไม่เชิง เรียกว่ามันค่อนข้างสับไปสับมามากกว่า เราไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วมันมาจากไหนกันแน่ มีเพียงแต่ทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้เท่านั้น แรกเริ่มเดิมที ย้อนกลับไปหลายหมื่นปีมากๆ ในตอนที่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเลย แม้แต่มนุษย์ เราเชื่อกันว่ารากฐานและต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งมวลนั้น มันมาจากอุบัติเหตุทางชีวเคมีครับ เป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมา สร้างเป็นสัตว์เซลล์เดียว แล้วก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นมนุษย์ ก่อนที่เราจะมาทราบในภายหลังว่า เรื่องทั้งหมดนั้นมันมีผู้อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นผู้สร้างจากต่างดาวที่เราเรียกพวกเขาว่า Engineer พวก Engineer ได้สร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับ Black Goo สสารสีดำที่สามารถสร้างหรือกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยย่อยสลาย และเกิดการกลายพันธุ์ได้ Engineer คนหนึ่งได้มายังโลกในตอนที่โลกเนี่ยยังอายุน้อยๆครับ และใช้สารนั้นกับตนเอง เป็นเหมือนกับพิธีกรรมการลงโทษหรืออะไรบางอย่าง ที่มันได้ทำให้ร่างกายของเขานั้นสลายไป ก่อนที่เซลล์ทั้งหมดนั้นมันจะกลายเป็นสารตั้งต้นให้กับสิ่งมีชีวิต ในช่วงคริสตศักราชที่ สองพันแปดสิบ มนุษย์ได้ทราบถึงการมีอยู่ของผู้สร้างนี้ครับ และได้พบกับข้อความเป็นพิกัดที่ผู้สร้างได้ทิ้งไว้ มนุษย์จึงได้ออกเดินทางไปที่นั่นครับ โดยการเดินทางนี้จะนำทีมโดยดรอลิซาเบธชอ แล้วก็เดวิดหุ่นแอนดรอย พร้อมกับคนอื่นๆร่วม สิบสี่ คน โดยยานที่พวกเขาใช้เดินทางมานั้น คือยานอวกาศที่ล้ำหน้าที่สุดณตอนนั้น ยู เอส ซี เอส เอส Prometheus เหล่าลูกเรือได้จำศีลอยู่บนยานยาวนานกว่า สี่ ปีด้วยกันครับ จนเมื่อพวกเขาได้ไปถึงและพบกับวิหารขนาดใหญ่ โดยที่นั่นเดวิดได้พบกับแบล็กกูครับ เขาเลยใช้มันทดลองกับมนุษย์ที่เป็นคนรักของชอ โดยทั้งสองมีสัมพันธ์กันในคืนนั้น ก่อนที่ สิบ ชั่วโมงถัดมาชอจะทราบว่าตนตั้งท้องได้ สาม เดือนแล้ว แถมตัวอ่อนในครรภ์ของเธอเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ตัวอ่อนธรรมดาธรรมดาอีกด้วย ชอเลยรีบผ่ามันออกทันทีครับ แต่พบว่าตัวอ่อนดังกล่าวเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับปลาหมึก โดยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าไทโลไบต์ ชอเธอได้จัดการกับเจ้าตัวอ่อนดังกล่าวครับ อย่างน้อยก็คิดว่า แต่ว่าเมื่อเรื่องมันดำเนินไป เธอก็จึงมาทราบทีหลัง นอกจากเจ้าไทโลไบต์มันจะยังไม่ตายแล้ว มันยังโตขึ้นอีกต่างหาก ซึ่งในตอนที่เธอทราบเรื่องนี้ ในตอนนั้นเธอก็โดน Engineer เข้ามาโจมตีพอดี ชอเลยใช้ไทโลไบต์จัดการ Engineer ไปครับ ทำให้เอเลี่ยนทั้งสองตัวนั้นตายไปทั้งคู่ ก่อนที่เธอกับเดวิดจะมุ่งหน้ากลับโลกโดยใช้ยานของ Engineer ซึ่งในตอนจบของ Prometheus เราจะได้เห็นว่าร่างของ Engineer มันได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราจะเรียกมันว่าดีคอนหรือว่าโปรโต Xenomorph สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับ Xenomorph ทุกประการ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่ใช่ Xenomorph ของจริง อยู่ในภาคสองครับ Alien Covenant หลายปีผ่านมาครับหลังจากเหตุการณ์ที่ Prometheus ทางโลกก็ได้มีการส่งยานอวกาศอีกลำหนึ่งขึ้นไป แต่มันก็ไม่ใช่เพื่อตามหาชอนะครับ แต่มันเพื่อไปยังดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่า โอลิเกซิกซ์ และสร้างอาณานิคมของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ที่นั่น ยาน ยู เอส ซี เอส เอส Covenant ได้บรรทุกลูกเรือมามากมายครับ แค่ลูกเรือปกติเนี่ยก็ร่วม สองพัน คนเข้าไปแล้ว แต่มันยังมีตัวอ่อนของมนุษย์อีกด้วยครับ ร่วม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัว ซึ่งในระหว่างการเดินทางนั้น ยาน Covenant ก็ได้ไปพบเข้ากับดาวฤกษ์อุบัติใหม่ครับ ทำให้ตัวยานได้รับผลกระทบเกิดความเสียหายวอลเตอร์ แอนดรอยประจำยานจึงได้ทำการปลุกลูกเรือขึ้นมา สิบห้า คนด้วยกัน เพื่อทำการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำได้อย่างราบรื่นครับ แม้ว่าจากอุบัติเหตุนั้นมันจะทำให้คนรวมตัวอ่อนต้องตายไปมากกว่า หกสิบ คนก็ตาม ซึ่งมันรวมถึงกัปตันของ Covenant ด้วยครับที่ถูกเผาทั้งเป็น โดยเมื่อเห็นแบบนั้นเหล่าลูกเรือที่ตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากจะกลับเข้า cryosleep อีกครับ ลงความเห็นกันว่าจะตื่นอยู่อย่างนั้น รอจนกว่าจะถึงจุดหมาย แม้มันจะต้องใช้เวลาร่วม เจ็ด ปีก็ตาม แต่ในตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้รับสิ่งที่ไม่คาดฝันครับ สัญญาณวิทยุปริศนา ที่พอเอามาวิเคราะห์ดูแล้วมันคือเสียงฮัมเพลง Country Road ของจอห์นเดนเวอร์ พวกเขาจึงตามสัญญาณนั้นไปเรื่อยๆครับจนพบกับดวงดาวที่มาและพบว่า ดาวดวงดังกล่าว มันเหมาะแก่การอาศัยอยู่ทุกประการ และห่างไปเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น เพราะงั้นจะเหลือเหรอครับเหล่าลูกเรือเนี่ยจึงได้มุ่งหน้าไปที่นั่นแทน เมื่อมาถึงลูกเรือบางส่วนได้ใช้ยานขนาดเล็กลงไปสำรวจที่ดาวดวงนั้นก่อนครับ แต่เขาก็พบกับต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆมากมาย ที่มนุษย์สามารถบริโภคได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีสิ่งที่ทำให้พวกเขาสงสัยอยู่ คือมันไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆเลย ไม่มีแม้กระทั่งเสียงนกร้อง ระหว่างการสำรวจนี้เอง หนึ่งในลูกเรือก็ได้ไปเหยียบอะไรบางอย่างโดยไม่รู้ตัวครับ เป็นเหมือนกับกระเปาะอะไรบางอย่างที่มันได้ปล่อยสปอร์มีชีวิตออกมาทันทีที่ถูกทำลาย ซึ่งสปอร์นั้นมันก็ได้บินเข้าไปภายในหูของลูกเรือคนดังกล่าวครับ ก่อนที่พวกเขาจะเจอเข้ากับต้นตอของสัญญาณที่ได้รับ และต้องรีบกลับยานทันทีหลังจากที่พบว่าหนึ่งในลูกเรือได้ล้มป่วยลง โดยไม่นานครับหลังจากที่พวกเขาได้กลับเข้ายาน ตัวอะไรบางอย่างสีขาว มันก็ได้ทะลวงหลังของลูกเรือคนนั้นออกมา โดยเจ้าพวกนี้เราจะเรียกมันว่า Blood Burster เป็นในระยะตัวอ่อนของสิ่งที่เรียกว่า Neomorph สถานการณ์ในตอนนี้มันย่ำแย่มากๆครับ ความพยายามที่จะจัดการเจ้า Blood Burster ไม่ได้ส่งผลทำให้ตัวยานระเบิด อีกทั้งมันยังมีคนหนึ่งที่ได้ไปติดเชื้อเข้า และให้กำเนิด Blood Burster ตัวที่สองขึ้นมา ซึ่งไม่นานครับแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงจาก Blood Burster มันก็ได้เติบโตกลายเป็น Neomorph และเข้าทำร้ายกลุ่มสำรวจในทันที แต่ก็ในช่วงเวลาเดียวกันเดวิดก็ปรากฏตัว ในช่วงเหตุการณ์โพรเมเธียสหลังจากที่เดวิดถูกช่วยและซ่อมแซมร่างกายทั้งหมด ยานของเขามันก็ไม่ได้มุ่งหน้าไปที่โลกครับ แต่มันดันมาที่ดาวบ้านเกิด ใช่ครับ ดวงดาวที่พวกลูกเรืออยู่ณตอนนี้มันคือดาวของ Engineer เดวิดได้ทำการทดลองต่างๆนานากับร่างกายของดอกเตอร์ชอครับ และสร้างเป็นไข่ของอะไรบางอย่างขึ้นมา จากนั้นเขาก็ได้นำสสารสีดำจำนวนมหาศาลเนี่ยเทลงไปที่โลกของ Engineer ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเขาทั้งหมด รวมถึงสังหารสิ่งมีชีวิตทุกอย่างด้วย ซึ่งเจ้าสสารสีดำนี้เอง มันก็ได้ทำให้พืชพันธุ์เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ และเกิดเป็นพวกกระป๋อสปอร์ต่างๆที่เราเห็น เดวิดเขาต้องการจะทดลองต่อไปครับ แต่ทว่าในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้ว เพราะมันไม่มีอะไรให้ทดลองแล้ว พูดให้ถูก คือมันไม่มีหนูทดลองนั่นเอง จนกระทั่งมันก็มีผู้มาเยือนครับ กับหนูทดลองมากกว่า สองพัน คน เรียกว่าเป็นแพ็กเกจเลยก็ได้ครับ เดวิดจึงได้เข้ามาช่วยครับในฐานะของผู้ช่วยเหลือ จากนั้นก็ได้หลอกล่อให้ลูกเรือคนหนึ่งมาที่ห้องเก็บไข่ที่เขาได้สร้างเอาไว้ เจ้าไข่นั้นมันคือ Ovomorph ครับ ไข่ที่บรรจุ facehugger เอาไว้ ทำให้ลูกเรือคนดังกล่าวโดนวางไข่ในร่างกายของตนเอง ก่อนที่ไม่นานจะให้กำเนิดเป็น Chestburster และ Xenomorph ขึ้นมา Xenomorph แม้ชื่อนี้จะเป็นเพียงแค่คำเรียกธรรมดาครับ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าเอเลี่ยนตัวดังกล่าวเนี่ยก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ถึงสองชื่อด้วยกัน Internecivus Raptus ที่แปลว่าจอมโจรผู้โหดเหี้ยม จากนิสัยของมันครับที่มักจะแอบซ่อนตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ Linguafoda Acheronsis เจ้าลิ้นสยองจากดาวอะเครอน โดยตัวมันมีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งแมลงครับที่มีท่ออยู่ตามร่างกาย สีดำตลอดทั้งตัว มีแขนขารวมกันสี่ข้าง สามารถเดินด้วยสองขาก็ได้ หรือจะวิ่งด้วยสี่ขาเหมือนสัตว์ก็ได้ มีหางที่มีปลายแหลมคมและแข็งมากๆ แข็งถึงขนาดสามารถแทงทะลุเหล็กได้เลย หัวของมันมีลักษณะคล้ายกับท่อยาว ไม่มีตาหรือจมูก ทำให้การมองเห็นของมันเนี่ยย่ำแย่มากๆครับ หรือถึงขนาดไม่มีเลย แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยลักษณะกะโหลกที่มีความยาวมากๆของมันครับ ภายในนั้นมันจึงมีการพัฒนาอวัยวะพิเศษขึ้นมาสำหรับการรับรู้โดยเฉพาะ ทำให้ถึงมันจะตาบอด แต่ถ้ามันมีสิ่งใดเคลื่อนไหว มันก็สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำครับ โดยจุดเด่นที่สุดในด้านของสรีรวิทยาของมันนั้น คือภายในปากของมันครับ ที่มันจะมีเหมือนกับกราม หรือปากขนาดเล็กซ่อนอยู่ ที่เจ้า Xenomorph สามารถใช้มันในการดีดเพื่อโจมตีได้ ซึ่งแรงดีดของเจ้าปากเล็กนี้ มันก็แรงพอที่จะสามารถทะลุเหล็กได้เลย ความน่ากลัวของ Xenomorph นั้นมันไม่ใช่แค่เพราะร่างกายที่น่าสะพรึงของมันอย่างเดียวครับ แต่มันมาจากความสามารถที่ทรงพลังของมันด้วยจนเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตเลย อาวุธชีวภาพที่ไม่มีเป้าหมายอื่นนอกจากการฆ่าและขยายพันธุ์เท่านั้น ทุกท่านเคยเห็น Xenomorph มันกินไหมครับ แม้ว่าเจ้า Xenomorph เนี่ยมันจะมีพละกำลังที่สูงมากๆนะครับ สามารถอยู่ได้ในทุกสภาพแวดล้อม แต่มันก็ไม่มีท่าทีจะกินเหยื่อที่มันฆ่าเลย เหยื่อส่วนใหญ่ที่มันเจอ ถ้าไม่ถูกสังหารก็มักจะถูกจับมาวางไข่เท่านั้น ซึ่งเบื้องหลังความทรงพลังของมันนี้ มันก็ไม่ใช่ความลับแต่อย่างใดครับ จริงๆเราเห็นมันอยู่ตามตาอยู่แล้ว เลือดสีเขียวของมันนั่นเอง ในตอนที่ Xenomorph เข้ามาโจมตี ตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือซ่อนครับ ไม่ใช่หนีหรือโจมตีมัน แน่นอนคุณคงวิ่งหนีมันไม่ทันอยู่แล้ว และการโจมตีเอง มันก็มีความเป็นไปได้ที่คุณจะโดนเลือดของมันกระเด็นใส่เข้า ซึ่งมันคงไม่มีปัญหาครับถ้ามันเป็นเลือดธรรมดา แต่เผอิญเลือดของเจ้า Xenomorph เนี่ยมันดันเป็นกรดเข้มข้น คาดกันว่านะครับ ถ้าไม่ใช่กรดกำมะถัน ก็อาจจะเป็นกรดไฮโดรฟลูออริก ไม่ก็ไฮโดรซัลฟิก แม้มันจะไม่มีบอกอย่างชัดเจน แต่ที่แน่ๆเจ้ากรดนั้นมันก็สามารถละลายเหล็กได้เลย เพราะงั้นถ้าโดนเข้าไม่ต้องสืบครับ ซึ่งไอ้เจ้าเลือดของมันนี้ มันทำหน้าที่เป็นเสมือนกับแบตเตอรี่ครับ หรือเป็นส่วนสำคัญภายในระบบที่มันจะทำการสร้างพลังงานไฟฟ้าชีวภาพขึ้นมา ผ่านกระบวนการทางชีวเคมี ทำให้ทางเทคนิคแล้วเจ้า Xenomorph มันคือสิ่งมีชีวิตกึ่งจักรกลที่มันไม่ต้องอาศัยอาหารใดๆเลย ความสุดขั้วของ Xenomorph มันไม่ได้หยุดอยู่กับแค่ความสามารถและลักษณะร่างกายของมันเท่านั้นครับ แต่มันคือร่างจำแลงของคำคำนั้นเลย สุดขั้ว แปลกประหลาด ทรงพลัง ฆ่าได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งในตอนที่มันเพิ่งเกิด วัฏจักรของ Xenomorph นั้น มันเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งความอำมหิตครับ พวกมันมีวงจรชีวิตแบบเดียวกันกับสัตว์จำพวกพาราซิทอยด์ไม่ใช่พาราไซต์นะครับ พาราซิทอยด์เนี่ย มันคือสัตว์จำพวกแมลงที่มีวงจรชีวิตช่วงต้นเป็นปรสิตที่มันจะเริ่มจากการฝังตัวอ่อนเข้าไปใน host เจ้าตัวอ่อนดังกล่าวเนี่ยมันก็จะฆ่า host แล้วก็ออกมา ไม่เหมือนกับพาราไซต์ปรสิตธรรมดาทั่วไป ที่ถ้าหากมันทำให้ host ของมันตาย มันก็จะตายไปด้วย โดยความพิเศษของ Xenomorph หรือสัตว์ตระกูลเดียวกับมันเนี่ย คือ Xenomorph นั้นมันจะนำเอาอัตลักษณ์ของ host มาด้วยครับทำให้รูปร่างและความสามารถของมันเนี่ยจะแตกต่างออกไปตาม host ที่มันเคยอยู่ ซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ Xenomorph นั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆ เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นเอง โดยหลักๆแล้วตั้งแต่ภาค Alien versus Predator จนถึง Alien Resurrection ผมสามารถแยกวงจรชีวิตของ Xenomorph หรือสัตว์ที่คล้ายกันออกมาได้ สาม แบบด้วยกันครับ อันแรกคือ Deacon หรือ Proto Xenomorph เจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือ Xenomorph ที่เกิดจากการที่ไทโลไบต์วางไข่ใน Engineer ครับภายในเรื่อง Prometheus โดยวงจรชีวิตของมันจะเริ่มจากการเป็น Black Goo เข้าไปในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนแปลงเซลล์สืบพันธุ์ทำให้ในตอนที่อสุจิไปผสมเข้ากับมดลูก มันก็ส่งผลทำให้ตัวอ่อนตัวนั้นกลายพันธุ์เป็นไทโลไบต์ จากนั้นเจ้าไทโลไบต์มันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับกลายเป็นเสมือนกับ facehugger ที่ตัวใหญ่มากๆ วางไข่ใน host ของมัน ในที่นี้คือ Engineer แล้วก็กลายเป็น Deacon แต่อย่างไรก็ตาม แม้รูปร่างของ Deacon มันจะเหมือนกับ Xenomorph นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่ใช่ ถ้าสังเกตดีๆ เจ้า Deacon เนี่ยมันจะไม่มีความเป็นชีวจักรกลอยู่ ไม่มีพวกท่อไม่มีอะไรตามร่างกาย อันที่สองคือ Neomorph ครับ เจ้า Xenomorph สีขาวที่เราเห็นใน Alien Covenant เจ้าตัวนี้มันคือผลผลิตที่เกิดจากการติดเชื้อ Black Spore ครับ ในระยะแรก พวกมันจะมีลักษณะเหมือนกับสปอร์ของสิ่งมีชีวิตถูกเก็บอยู่ในกระเป๋าตามพื้นดวงดาว ซึ่งจากความเข้าใจของผม กระเป๋าพวกนี้มันน่าจะเป็นพวกเชื้อราที่โดน Black Goo ทำให้กลายพันธุ์ไป โดยในตอนที่พวกกระป๋อถูกทำลาย สปอร์ของพวกมันก็จะกระจายออกมาครับและมุ่งเข้าหา host ทันทีชอนไชเข้าไปในร่างกายผ่านรูขุมขน จากนั้นเจ้าเชื้อดังกล่าว มันก็จะทำการเขียน ดี เอ็น เอ ของ host ใหม่ทั้งหมด บังคับให้ร่างกายสร้างตัวอ่อน Blood Burster ขึ้นมา จากนั้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งตัวอ่อนดังกล่าว มันก็จะทะลวงร่างกายของ host ออกมาครับ กลายเป็น Neophyte สิ่งมีชีวิตคล้ายกับ Xenomorph ขนาดเล็กแต่มีสีขาว ซึ่งมันจะโจมตีทุกอย่างทันทีที่มันเห็นครับ และจากนั้นเมื่อผ่านไปไม่นานเจ้า Neophyte มันก็จะเติบโตกลายเป็น Neomorph ในที่สุด อันที่สาม Xenomorph วัฏจักรชีวิตของ Xenomorph นั้น ผมจะแยกออกเป็นสองแบบด้วยกันครับ คือก่อนและหลัง Prometheus โดยผมจะขอเริ่มจากหลังก่อนละกันครับ ภายใน เอ วี พี กับแฟรนไชส์ Alien วงจรชีวิตของ Xenomorph เนี่ย มันจะเริ่มจากการเป็นไข่ Ovomorph ครับที่ถูกราชินีคลอดออกมา จากนั้นไข่ดังกล่าว มันก็จะสร้างเป็น facehugger ภายในนั้น รอเวลาที่จะมี host ผ่านมาใกล้ๆ และเมื่ออยู่ในระยะ Ovomorph ก็จะเปิดออก ปล่อยให้ facehugger ที่อยู่ด้านในกระโดดออกมา ซึ่งเมื่อ facehugger ตัวดังกล่าวสามารถเกาะเหยื่อได้สำเร็จ มันก็จะใช้หางรัดคอของเหยื่อครับจนหมดสติไป ควบคู่กับการสอดท่อเข้าไปภายในลำคอของเหยื่อคนนั้น เพื่อวางไข่ในช่องอก โดยหลังจากนั้น facehugger ตัวดังกล่าวก็จะตายไปครับ ในตอนแรก host ที่ตื่นขึ้นมา จะรู้สึกปกติดีทุกอย่างครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป host ก็จะมีอาการเจ็บบริเวณหน้าอก จากที่ตัวอ่อนมันได้เติบโตเต็มที่แล้ว เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันสายเกินไปแล้วครับ ตัวดังกล่าวจะทำการกัดแทะทะลวง host ออกมากลายเป็น chestburster และจากนั้น chestburster ก็จะรีบหนีไปหาที่ซ่อนครับ ก่อนที่มันจะลอกคราบหลายครั้ง และกลายเป็น Xenomorph โดยความงงในวงจรชีวิตนี้ คือต้นกำเนิดของราชินีครับ ที่มันไม่ค่อยมีการบอกอย่างชัดเจนนัก แต่ถ้าเอาตามหนังนะครับ ราชินีจะเกิดจาก facehugger ประเภทหนึ่งครับที่ถูกเรียกว่า Royal Facehugger ที่มันจะทำการวางไข่ของราชินีเข้าไปภายใน host ซึ่งมันจะใช้เวลาฟักตัวนานกว่าปกติ และ Xenomorph จะสามารถสัมผัสได้ครับทำให้มันไม่ทำลาย host นั้นๆ แต่ทั้งนี้เราก็ยังไม่ทราบอยู่ดีว่า queen ตัวแรกเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ วิวัฒนาการ หรืออาจจะถูกสร้างขึ้นมากันแน่ นำพาเรามาสู่วัฏจักรชีวิตหลังโพรมีเธียสครับ ภายในเวอร์ชันนี้ Xenomorph นั้น มันเป็นผลผลิตที่เกิดจากการทดลองของเดวิดกับร่างกายของดรอลิซาเบธชอ ที่หลังจากที่เธอได้เข้า cryosleep ไป เดวิดก็ได้ทำการทดลองต่างๆนานากับร่างกายเธอครับ และผลจากการทดลองนั้น มันก็ได้ให้กำเนิดเป็น Ovomorph ขึ้นมา ที่คาดกันว่าครับเกิดจากการที่เดวิดนำมดลูกของชอเนี่ยมาดัดแปลงโดยใช้ Black Goo โดยหลังจากนั้นวัฏจักรมันก็จะตาม Xenomorph ทั่วไปเลยครับ Facehugger Chestburster แล้วก็ Xenomorph โดยในตอนจบของ Alien Covenant เดวิดเนี่ยเขาก็สามารถหนีขึ้นยาน Covenant ได้นะครับทำให้เขามีตัวทดลองเพิ่มขึ้นอีกกว่า สองพัน คน มันเลยทำให้มีความเป็นไปได้ว่าราชินี Xenomorph มันคือหนึ่งในผลงานของเดวิดเช่นเดียวกัน นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Xenomorph นะครับแห่งแฟรนไชส์เอเลี่ยนสำหรับผม Xenomorph มันเป็นอีกหนึ่งเอเลี่ยนที่สุดยอดที่สุดในวงการภาพยนตร์เลย ทุกท่านล่ะครับคิดว่ามันมีเอเลี่ยนตัวไหนที่สามารถต่อกรกับ Xenomorph ได้ ไม่นับยาวจา Predator นะครับ ลองคอมเมนต์ดู ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย ถ้าอยากให้ทำอีก ก็กดไลค์เยอะๆครับโดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณ Super Thanks ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.